สวัสดีจ้ะพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ สนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่จ๋าภาพไม่ชัดยังไงนะคะ คุณลูกค้าสามารถโทรมาหรือว่า add ไลน์หาหนูได้เลยนะคะ พี่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะมาจ้ะพี่จ๋าองค์แรกจะประเดิมด้วยมีดนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นมีดด้ามไม้เก่าๆนะคะ พี่ขาเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ความยาวของมีดนะคะ พี่รวมปอกนะคะ จะอยู่ที่ประมาณหกกว่าจ้ะพี่นะคะ จะอยู่ที่ประมาณหกครึ่งจ้ะพี่นะคะ เห็นไหม ชัดไหมนะคะ พี่ตามภาพค่ะพี่นะคะ เปิดมาสภาพด้านในจ้ะพี่นะคะ เป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่นะคะ เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมค่ะพี่นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่ ปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอน หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้วนจ้ะ อันนี้จะเป็นของหลวงปู่โต๊ะจ้ะพี่มาพร้อมกล่องนะจ๊ะ สภาพด้านในก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะเป็นล้อแม็กปู่โต๊ะจ้ะ นี่จ้ะ ต่อโค้ดด้วยนะคะพี่นะคะ เห็นไหมนะคะ นั่นจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้จ้ะ นะคะ เป็นหลวงปู่โต๊ะนะจ๊ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ อันนี้หนึ่งเหรียญนะจ๊ะพี่นะคะ อันนี้ก็ นะคะ ในกล่องก็จะมีสามองค์อย่างนี้จ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่ อันนี้คือองค์ที่สองนะจ๊ะพี่นะคะ องค์ที่สองจ้ะ แล้วก็องค์ที่สามเอาออกได้ไปเอ่ยเอาออกได้ นี่จ้ะองค์ที่สาม เป็นพระกิ่งจ้ะพี่นะคะ ของหลวงปู่โต๊ะทั้งสามองค์นะคะ พี่ต่อโค้ดใต้ฐานนะจ๊ะพี่นะคะ รายการนี้จ้ะพี่จ๋ามีอยู่สามองค์ในกล่องเดียวกันนะคะ พี่แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะ ส่วนองค์นี้จ้ะพี่จะเป็นอาเข็มกัดค่ะ พี่เข็มกัดพร้อมเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่เข็มกัดนะจ๊ะ พร้อมเหรียญหลวงพ่อเดิมกอๆอย่างนี้จ้ะพี่จ๋ารายการนี้นะคะ พี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ ได้มาแบบนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะจ๊ะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้เป็นควายธนูจ้ะพี่จ๋ามีตัวสีดำกับตัวสีแดงจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทเท่ากันจ้ะพี่นะคะ จะปิดตัวสีดำตัวสีแดงก็ได้ทั้งคู่นะคะ พี่นะคะ ใต้ท้องจะมีตะกรุดทั้งสองตัวจ้ะพี่จ๋านะคะ ตัวละห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดจ้ะพี่นะคะ ทั้งสองอันจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะ เป็นเข็มกัดเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ต่ออาจจะเป็นตะกรุดจ้ะหลวงปู่สุขจ้ะพี่นะคะ อันนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะเป็นตะกรุดนะคะหลวงปู่สุขจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะอันนี้จ้ะพี่จ๋าไม่ทราบค่ะพี่นะคะ อันนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ไม่แน่ใจว่าขนช้างหรือเปล่านะคะพี่นะคะ ตรงกลางก็จะมีแผ่นทองจ้ะพี่นะคะ เขียนว่ายันเกาะเพชรจ้ะพี่นะคะ เขียนว่ายันเกาะเพชรนะจ๊ะพี่นะคะอันนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ตะกรุดจ้ะหลวงปู่อะไรเอ่ยอ่านก่อน หลวงพ่อเงินจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ มีรอยจานด้วยนะคะพี่แล้วก็เขียนว่าหลวงพ่อเงินนะคะพี่นะคะอันนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นอันนี้เบี้ยแก้หรือเปล่านี่หรือว่าตะกรุดหนูอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่น่าจะเป็นตะกรุดมากกว่าห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ ตะกรุดเล็กๆนะพี่ไม่ทราบที่นะจ๊ะนะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะแหวนจ้ะ ไม่ทราบที่จ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นแหวนเก่าไม่รู้ที่นะคะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่จ๋านะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้เป็นปิดตาจ้ะพี่ หนูเอาโทรศัพท์ถ่ายรูปด้านหลังซูมเขียนว่าหลวงพ่อผ่านค่ะพี่นะคะ แต่ไม่แน่ใจนะคะพี่หนูหนูแม่ค้าตาลายหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจจ้ะพี่ค่ะนะคะ พระองค์เล็กนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าสนใจยังไงดูนะอ่าคุณลูกค้า add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะคะพี่นะคะ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะอันนี้จะเป็นปิดตานะคะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้เป็นไม้แกะจ้ะพี่จ๋านะคะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะมีรอยจานด้วยนะคะพี่ ไม่ทราบหลวงพ่อจ้ะพี่จ๋านะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะมีรอยจานทั้งข้างหลังแล้วก็ตั้งอ่า ใต้ฐานด้วยนะคะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พระกู่งอดจ้ะพี่จ๋าอันนี้เจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะมีแผ่นทองด้านหน้านะคุณลูกค้านะคะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่รายการนี้เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันจะเป็นงาแกะพระพิฆเนศจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ เป็นงาแกะพระพิฆเนศนะคะพี่รายการนี้นะคะหนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะมองยากนิดนึงนะคะคุณลูกค้าเป็นงาแกะพี่อ่าพระพิฆเนศแปดร้อยบาทจ้ะพี่ ตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จะพี่ได้มาแบบนี้จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะไม่ทราบจ้ะพี่จ๋านะคะ มาแผ่นทองแปะมาอย่างนี้จ้ะพี่จ๋านะคะห้าร้อยบาทจ้ะ คุณแผนค่ะพี่หลวงพ่อกลวยจ้ะพี่นะคะอุ้มเด็กด้านอ่าใต้วางขาเป็นหัวกะโหลกค่ะอันนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ หลวงพ่อเต๋ค่ะพี่กุมารจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เต๋ไม่เต๋ไม่รู้ค่ะพี่ค่ะแต่เป็นกุมารจ้ะพี่จ๋านะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้เป็นพระไม่ทราบที่จะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่องค์นี้ก็ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรนะคะพี่นะคะได้มาแบบนี้จะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ หลวงพ่อจงจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญอ่าหลวงพ่อจงนะคะพี่นะคะ กันภัยค่ะพี่จ๋านะคะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญพ่อจงจ้ะ หลวงพ่อทวดจ้ะพี่จ๋าเริ่มพลาสติกนะคะพี่เปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่จ๋าด้านหลังจะเขียนว่าปู่ทิมนะคะพี่รายการนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะ หลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้าจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจากคุณลูกค้านะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ท้าวเวสปูหมุนจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะท้าวเวสปูหมุนจ้ะ พระเนื้อแม่กระพัดจ้ะพี่จ๋าไม่รู้ที่นะคะพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะด้านหลังเป็นยันจ้ะพี่มีรอยจานนะคะ มีรอยจานจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ สมเด็จแหวกม่านจ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ สมเด็จแหวกม่านห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ปิดตาแร่บางไผ่จ้ะพี่จ๋าองค์นี้หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะปิดตาแร่บางไผ่จ้ะ รูปหล่อก่อโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะรูปหล่อโบราณไม่รู้ที่จ้ะ หนุมานปู่ทิมจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ปิดตาถักเชือกจ้ะพี่จ๋าไม่ทราบที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะคุณลูกค้านะคะ ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้ก็ไม่ทราบที่นะคะพี่ด้านหลังเป็นยันจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะรูปหล่อไม่ทราบที่จ้ะ พระกิ่งแหลมฟ้าผ่าจ้ะพี่จ๋านะคะรายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ กิ่งแหลมฟ้าผ่านะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ปิดตาหลังแบบฝังตะกรุดจ้ะพี่สามดอกจ้ะพี่ค่ะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ด้านหน้าฝังตะกรุดสามดอกอย่างนี้นะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ดูจ้ะพี่จ๋านะคะ อันนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะคะพี่พระพรหมปู่ดูจ้ะ ปู่สุดวัดกาหลงจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญปู่สุดวัดกาหลงจ้ะ ซุ้มกอจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจากคุณลูกค้านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญพระพุทธไม่ทราบที่จะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่เป็นห่วงเชื่อมนะจ๊ะด้านหลังเป็นยันจ้ะ ไม่ทราบที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ หลวงปู่เอี่ยมจ้ะพี่จ๋านะคะวัดสะพานสูงนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะด้านหลังเป็นยันจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญกรมหลวงชุมพรจะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้า เหรียญพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่จ้ะ สมเด็จถักลวดจ้ะพี่อยู่ในกรอบพลาสติกนะคะองค์นี้หกร้อยบาทจ้ะพี่องค์นี้หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้ไม่ทราบจ้ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ อ่าอีกฝั่งนึงเป็นประหลัดขิกอีกฝั่งจะมีผู้หญิงนะคะพี่ขี่บนประหลัดขิกนะจ๊ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญพ่อแดงจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะเหรียญนี้สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ ตามสภาพนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่เป็นห่วงเชื่อมจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า เหรียญจอบหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่ตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะเก่าๆสวยๆอย่างนี้นะคะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะพี่เหรียญกลมหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะข้างๆจะมีรอยจานนะคะต้องสังเกตดูดีนะคะคุณลูกค้านะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ พระหน้าปกจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ปิดตาปูทิมจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะพี่เป็นเนื้อผงนะคะจ๊ะ เป็นเนื้อผงนะจ๊ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ขุนแผนปูทิมจ้ะพี่ด้านหลังจะมีตะกรุดหนึ่งดอกจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะเป็นองค์เล็กนะจ๊ะพี่จะมีตะกรุดหนึ่งดอกนะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อี พี นี้มีแค่นี้นะคะพี่สนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงพี่สามารถโทรมาหรือแอดไลน์มาได้เลยจ้ะพี่จ๋าศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ